เปิดตัวทีทำสะเทือนทั้งวงการ เปิด ห้า ดาราเปิดตัวแฟน ทำกระแสตก fc ไม่ปลื้ม แต่บางคู่นั้นก็ไม่หวั่นจับมือฝ่าฟันกันมาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านดราม่ามาอย่างมากมาย จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า กัปตันชลธร เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หนุ่มกัปตันชลธรนั้นโด่งดังและกำลังฮอตสุดๆ แต่แล้วก็กลับมีเรื่องราวตกเป็นข่าวที่กระแสแรงเอามากๆในช่วงที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวนั้นทำอดีตแฟนเก่าท้อง จากที่กำลังจะดังก็มีกระแสดราม่ามากมายมาเป็นระลอก สุดท้ายแล้วเรื่องทุกอย่างกลับคลี่คลาย เพราะอดีตแฟนเก่านั้นไม่ได้ท้อง หนุ่มกัปตันก็เลยรอดตัวไป แต่ในปัจจุบันหนุ่มกัปตันก็ได้ออกมาเปิดตัวหวานใจคนใหม่กับไฮโซสาวพลอยชวพรที่มีอายุห่างกันถึง สิบสาม ปีด้วยกัน แต่งานนี้ก็กลับมีคนแซะอยู่ดีด้วยเรื่องอายุ แต่ทั้งคู่นั้นก็จับมือฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง อันดับที่สี่ พุทธพุทธิชัย เรียกได้ว่าเป็นคู่รักในวงการบันเทิงที่ฝ่าฟันกระแสดราม่ามานานและมากพอสมควรสำหรับคู่รักของพุทธพุทธิชัยและจุ๋ยวรัทยาที่ฝ่ายหญิงนั้นมีอายุมากกว่าฝ่ายชายถึง สาม ปีสำหรับคู่รักพุทธจุ๋ยถือว่าเป็นคู่รักที่พิสูจน์ให้กลุ่มแอนตี้หรือกลุ่มที่ไม่ชอบได้เห็นแล้วว่าทั้งคู่นั้นรักกันจริงและพร้อมที่จะจับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆที่เข้ามากันอย่างเหนียวแน่นนั่นเอง อันดับที่สาม โตโน่ภาคิน ถ้าย้อนไปตอนที่หนุ่มโตโน่ภาคินประกาศว่าคบกับนางเอกสาวแตงโม งานของทั้งสองคนนั้นก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ ยิ่งพอทั้งสองแต่งงานกันแล้วแทบจะไม่มีงานเลยก็ว่าได้ ซึ่งหนุ่มโตโน่นั้นก็เคยออกมายืนยันแล้วว่าเรตติ้งไม่สำคัญเท่าความจริงใจที่หนุ่มโตโน่นั้นมีให้แฟนๆแบบไม่เสแสร้ง แต่พอทั้งคู่เลิกรากันไปต่างคนก็ต่างมีรักครั้งใหม่กันแล้วนั่นเอง อันดับที่สอง ออมสุชา หลังจากเปิดตัวคบไฮโซหนุ่มก็ทำเอานางเอกสาวออมสุชาโดนจับตา แถมยังมีกระแสดราม่ารุมเร้าเพียบ เพราะแฟนหนุ่มในปัจจุบันอย่างไฮโซรวยหมื่นล้านอย่างแอมพิธานองค์โคสิทธิ์นั้นเคยเป็นอดีตแฟนเก่าของซุปตาเมืองไทยอย่างอ้ำพัชราภา โดยฝ่ายชายนั้นถูกใจฝ่ายหญิงเลยสานสัมพันธ์รักกันไม่ได้ปิด แถมยังคอยดูแลไปรับไปส่งทานข้าวกัน แต่งานนี้ก็ไม่วายโดนกระแสเปรียบเทียบกับอดีตคนรักไม่มีใครสามารถเทียบกับอ้ำได้ แต่ในปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้คบหาดูใจกันมาแล้วหลายปีความหวานก็ไม่มีเปลี่ยน ทำเอาคนอิจฉาสาวออมกันเป็นแถว อันดับที่หนึ่ง เจมส์จิรายุ พระเอกหน้าใสแห่งช่องสามก็มีข่าวเรื่องสาวๆไม่เบา แต่สุดท้ายแล้วเจมส์จิก็ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าคุยกับสาวนอกวงการอยู่จริง จากนั้นไม่นานนักสืบโซเชียลก็ได้เผยโฉมหน้าสาวนอกวงการหวานใจของเจมส์ว่าคือน้องโฟม ซึ่งเจมส์เองก็ยอมรับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีกระแสตีกลับจากแฟนคลับบางกลุ่มที่ไม่ค่อยแฮปปี้และวิจารณ์ว่าฝ่ายหญิงนั้นไม่เหมาะสมกับเจมส์จิ ขณะที่บางกลุ่มนั้นก็พร้อมสนับสนุนกับความรักซุปตาขวัญใจนั่นเอง